ว้าว
บุ้งอ่านซิอ่านที่มันพูดซิ
อ้าว
โฮโฮโฮ
ก็มาดิฮะ
ยิงอยู่
อ๋ออ่าหยอกหน้าแหกหนึ่ง
อ้าวล้มแล้วหนึ่ง
อะไรทำอะไร
อิตาลีอะไรอะอะไรคืออิตาลีอะ
อิตาลี อ๋อธง
อ๋อ
อ๋อ
อันไหนวะขวาปะขวาปะ
อ๋อแต่ตอนนี้ไปไม่รอดแล้วค่ะโดนอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
อิตาลีมันคืออันไหนอ่ะ
เนี่ยอันขวาอันขวา
ไม่รู้
โอ้ยมีเทียบด้วยของกวนเนอะ
โอ๊ ย
ของกวนนะ
แล้วอิตาลีอันไหนคะเนี่ย
เดี๋ยว
ของกูโอ้ย
ได้ตายอีกรอบ
แพ้แล้วโอ้โหตกนรก
จีอาเมกาจีอาเมกาเกีย
จีจาเมกาเป็นธง
อะไร
จาเมกา
ใครวะ
อ่ะ
จีอาเมเกีย
จาไมกา
จะไม่
จาไมกา
จีอา
หันหลัง
เมกาเกีย เฮติ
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 คืออะไรคะ
ประเทศไอ้อีหอก
เฮติที่มันอยู่ที่หิมะ
ตัวที่แบบว่าขนใหญ่ๆตัวใหญ่มีขนเยอะๆอยู่ในหิมะ
หิมะ หิมะ โอเคค่ะหิมะไปค่ะอ้าวสุด
นั่นมันเยติ
เอาละ
เออ
ผิด
ว้ายอีกแล้วอู้ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ว้าย
ต่อไปเป็น
ยะ
อีโอ้ย
ภาษา
อี อีล่าน
อิหร่านหรือเปล่าคะอิหร่าน
อีล่าน เขาด่าใคร
พี่เอ็มคะรบกวนแก้ฟันด้วย
เขาด่าใครอ่ะ
งงนะ
หายใจไม่ออก
ภาษางงมาก
โอ้ยหายใจไม่ออกเลยอ่ะ
ได้ดิ
งงมา